โคตรดีอ่ะ พูดเยอะจับจูบซะเลย สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Good Evening Lesbian อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวซีรีส์กันค่ะ แต่ว่ามันไม่ใช่ซีรีส์แบบเรื่องยาวๆ แต่ว่ามันจะเป็นตอนหนึ่งในซีรีส์นะคะ เรื่อง Black Mirror ในซีซั่น3 EP ที่ 4 ชื่อว่า San Junipero นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูเรื่องย่อกันหน่อยดีกว่าเนาะ คือจริงๆอ่ะเราอ่ะเคยดูแล้วแหละ ก็ตั้งแต่มันมีมาฉายเนี่ยแหละ แล้วก็ซึ่งเราอาจจะจำเนื้อเรื่องโดยละเอียดไม่ได้แล้ว มันได้ถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลเอมมี่ด้วยใน EP อื่นๆ ในซีรีส์เรื่องนี้เราแค่อ่านเฉยๆ เราไม่ได้ดู เราดูแค่ตอนนี้ตอนเดียว แต่เราก็ มันประมาณว่าเกี่ยวกับเทคโนโลยี ถ้าในอนาคตมันมีเทคโนโลยีแบบนี้ขึ้นมาแล้วมันจะเป็นยังไงอะไรประมาณเนี้ย คือบอกไปก่อนว่ามันเป็นเรื่องที่ดี เราชอบมาก ชอบมากแยะ เราให้ตอนของซีรีส์เรื่องนี้เป็นอันดับต้นๆในหนังเลสเบี้ยนที่เราดูมาเลย เพราะ คือมันดีงามอะทั้งแบบเพลง costume นักแสดง บท ก็เลยจะบอกไว้ก่อนว่าถ้าใครไม่อยากโดน spoil ก็ไปหามาดูกันก่อน ไม่อยากให้โดน spoil มันจะเสียอรรถรสเวลาไปดูที่หลังนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆหาดูกันก่อนได้ใน Netflix ก็ได้ แล้วค่อยมาดูรีวิวเราอีกทีก็ได้นะคะ เราบอกไว้เลยว่า มันดี แต่เรื่อง Netflix กับหนังเลสเบี้ยนเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปพูดตอนท้ายวิดีโอนะคะ จริงๆก็ขี้เกียจมากเลยอะแต่ว่าเห็นมีคนมาคอมเมนต์ว่าแบบหายไปนาน เราก็รู้สึกว่าไม่ได้นานหรอกนะ เพราะว่าอัพอีกช่องนึงเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เราก็รู้สึกว่าเออมันก็ยังไม่นานนะ แต่พอมีคนมาคอมเมนต์อะเราก็รู้สึกว่า เออ มันต้องอัดนะก็เลย มานั่งอัดกันวันนี้ คือมันก็ยุ่งๆอะนะคะช่วงนี้ ถ้าเกิดว่าอัพคลิปช้าก็ต้องขออภัยด้วย แต่ว่าการทำยูทูบเบอร์มันไม่ใช่ full time job อะเนาะ หรือถ้าเพื่อนๆสามารถทำให้มันเป็น full time job ของเราได้ ก็จะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็อย่าลืมช่วยกัน subscribe แล้วก็แชร์กันออกไปให้ด้วยนะคะ ก็จะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ คือเราก็ไม่ค่อยเก่งพวกเรื่องโซเชียลมีเดียใน Twitter ก็ไม่ค่อยได้เล่นนะถ้าใครมีอะไรแนะนำก็แนะนำกันเข้ามาได้นะคะ เผื่อคนจะได้เห็นช่องเรามากขึ้น โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่า มาละ Tucker คือหนังอ่ะมันจะออกแนวแบบยุคแบบ 80 อะไรเงี้ย คือมันดีอ่ะ ดีหลายอย่างเลย เพลงก็ดีมาก เห็นไหม ดู costume สิ ดีมากอ่ะ จริงๆแล้วโลโก้ของรายการเราเนี่ยก็ได้ inspiration มาจากซีรีส์เรื่องนี้เลย เหมือนเราเลย <laughs> เข้าผับแล้วไม่ดื่มแอลกอฮอล์ ไม่เต้นอีกต่างหาก ดูแสงสีของหนังเรื่องนี้นะ ดีอ่ะ ดีมาก เอ้า พูดถึงคนที่ชื่อยอกกี้ เดี๋ยวเขาจะแสดงหนังเลสเบี้ยนอีกเรื่องนึงกับคริสเตนสจวตเขาก็พาแฟน กลับไปที่บ้าน แต่ยังไม่รู้ว่าใครเป็นใครพาใครเป็นแฟนพากลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะ นั่นแหละ แต่ สองคนนี้แสดงด้วยกันแน่นอน ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด แต่ว่าแฟนคนที่พาไปเนี่ย พาไปบ้านเนี่ย เขายังไม่ได้ come out กับครอบครัวออกมา เรื่องราวก็จะเป็นอย่างเงี้ย เราก็ตั้งหน้าตั้งตารอดูอยู่นะคะ เห็น บทมันบ้าง
I've never been on a dance floor.
เราไม่มีทางรู้เลยว่าเขา
Never? As in the whole time you've been alive, never?
พูดถึงอะไรอ่ะ เคลลี่คือดี
Never.
เราดูซีรีส์ตอนนี้แล้วเราชอบเคลลี่
Midnight's 2 hours away.
มากเลยสวยสวย สวย
What time sitting here?
<laughs> ยอกกี้นี่แม่งโคตรเหมือนเราเลย รู้สึกประหม่า <laughs> สงสารอะ
I have to go.
In this?
It's been really great to meet you.
Likewise.
น่ารักสุดๆ
Okay.
<laughs> formal มากๆ <laughs> เนี่ยพอเราดูไปถึงตอนเนี้ย เราก็จะแบบไม่ค่อย get ว่าเขาพูดถึงเรื่องอะไร เดี๋ยวพอดูไปเนี่ย ก็จะแบบ get เองว่าเขาพูดถึงเรื่องอะไร บอกเลยนะย้ำอีกครั้งถ้าใครอยากจะดูไปดูก่อนก่อนที่จะโดน spoil เพราะวิดีโอนี้นะคะ <laughs> ดูเพลงดิ เขาก็สวยนะ ขออนุญาตกินไปด้วยนะคะ เพราะว่า หิว เดี๋ยวคุณต้องดูบทมัน
What the hell, Les?
เห็นป่ะ
Look, I know I'm coming across.
I'm reminding you.
เสื้อสวยอีกแล้วอ่ะ
Okay?
พวกพูดครั้งเดียวไม่รู้เรื่อง
Stop this.
Can you hear me out, please?
<laughs> ต้องให้พูดหลายๆรอบ
Please.
Enjoy the town, for God's sake.
แล้วก็เสิร์ฟ
I'll get you a drink.
มาแล้วครับ
Down.
เขาเห็นแล้ว
Should we dance?
นี่ จงใจทำให้ ชัวร์ๆเลย นี่ไง เต้นไป <laughs> มองไป <laughs> ไอ้นี่ก็ไม่กล้าเข้าไป มองอีกสิ
I mean, I guess if at the time I had put that on to like
<laughs> ตกใจแรงไปว่ะ
computing.
Gotta use the bathroom.
ไปแล้วครับ เข้าห้องน้ำ เข้าตามไปสิจะรออะไร <laughs> ยอกกี้ก็น่าสงสารอ่ะ เขาดูแบบทำอะไรไม่ถูก
I don't know how to do this. Just help me.
ช่วยอะไรอ่ะ
Can you just...
You want to get in my car?
เลิกหลักแล้ว แล้วเคลลี่ก็ได้หิ้วสาวเข้าบ้านหนึ่งคน <laughs> ถ้ามีคนมาขอให้คุณช่วยอะไรแบบนี้
Wow.
<laughs> คุณจะช่วยไหม
With your mom?
อย่าถามให้เสียเวลา โอเค โอเค ใจเย็น <laughs> นี่ใส่เข็มขัดมาด้วย <laughs> ดีมาก บ้านคือ วิวดีมากเลยอะ อยู่ติดริมทะเลขนาดเนี้ย
You never slept with a woman before?
Or with anyone.
เป็นไงล่ะ
Not.
No one, nowhere. I guess you deflowered me.
I deflowered you? <laughs> What is this, Mary England?
<laughs> เราดูไปดูมาแล้วเราก็จะประติดประต่อเรื่องราวกัน ในเรื่องของคำพูด เวลา
Time's nearly up.
reaction ต่างๆของนักแสดงอะไรเงี้ย แล้วก็เหมือนจับจิ๊กซอว์แล้วเสร็จสุดท้ายเราก็จะอ๋อว่าเขาพูดถึงเรื่องอะไร
We're flying here.
เขาก็ไปช่วง เวลาอื่น
Introducing the totally redesigned Chrysler Cordoba.
เพื่อที่จะไปตามหาเคลลี่
All the luxury you expect is here.
เพื่อนๆก็ คงบอก รู้แล้วบอกทำไม
But so is gas mileage.
<laughs> ใครจะไปเดาถูกอะเนาะว่า เขาจะไปอยู่ในช่วงไหน และในที่สุดโยกี้ก็เจอค่ะ <laughs> หลังจากตามหามาหลายอาทิตย์เหลือเกิน งอนแล้วขึ้นมาอยู่บนดาดฟ้าคนเดียว
I wasn't prepared for you, for wanting something.
นี่ พูดเยอะจับจูบซะเลย ยอกกี้เดี๋ยวนี้พัฒนาแล้วนะ <laughs> ร้ายจริงๆ <laughs> จับสาวเข้ามาจูบเลย
Pero flat out. Anyhow, Yorkie's family, they're big time religious, and they will not sell.
นี่ไง เพราะว่าครอบครัวของยอกกี้แบบ
Let a spouse can override. Thanks the wedding bill.
เป็นคนเคร่ง ศาสนาก็เลยแบบ
You got it. We got a pastor coming tomorrow AM, and then she's scheduled to pass tomorrow.
มีปัญหา
You got 5 minutes.
Thank you.
คุณมีเวลา5 นาที สวยอะ
I haven't been here during the daylight.
เราชอบเคลลี่มากเลย
It's warm.
Listen, I gotta be quick.
สวยอะ
So I spoke to Greg. Passing over tomorrow?
Yeah. A couple hours after the wedding. I'm sorry I didn't tell you.
I'm gonna say something crazy.
โอเค
Okay.
ฉันจะรอฟัง เอ๊ะ
Want to marry me instead?
<laughs>
Just, Greg seems great, but why not someone you connect?
เห็นไหมมันโคตรดีอ่ะ มันโคตรดีอ่ะ
Is that a yes?
Yes <laughs> ตอบแทนเลย <laughs> มาแล้วครับ ดูชุดดิ ดีมากเลย
You didn't dress up to see me?
Oh.
<laughs> ใครจะไม่หลงรักเคลลี่บ้างอะ แม่งคือเมืองตากอากาศ
It looks so real.
ที่ดีมาก วิวดีมาก
It feels so real. But what he did, it was selfish, actually.
โอ้ เจ็บแทนเลย โอ้โหสงสาร
49 years.
ยอร์กี้ก็
I was with you
คือเขาก็อาจจะมีความคิดที่
49
เด็ก
years.
ๆ โอ้ โดนตบเลย
You can't begin to imagine.
โอ้ สงสารเลย ทำไมวะ อยู่นานแล้วมีตังค์ซื้อรถอะ <laughs> เพลงนี้เลย มาแล้วครับ โคตรไฮเทค มันน่าจะทำให้ความตายน่ากลัวน้อยลงเนาะ อะไรเนี่ย MX5 เหรอ ดูชุดซะก่อน สวยทุกชุดเลยจ้า มีทะเบียนเป็นของตัวเองด้วย <laughs> ในที่สุดยอกกี้ก็เต้นเป็น <laughs> ดีอ่ะ โคตรน่ารัก หนังเรื่องนี้เราพูดคำว่าดีกี่รอบแล้วเนี่ย โอเคจบแล้วค่ะ ซีรีส์ตอนนี้มัน ไม่มีคำพูดอะไรที่จะมาอธิบาย ซีรีส์ตอนนี้ได้ดีเท่ากับคำว่าดีงาม คือมันทำเป็นหนังได้เลยอะเราแทบไม่รู้เลยว่าโหอันนี้เนี่ยมันเป็นซีรีส์เหรอเนี่ย คือมันดีจนแบบมันสามารถเป็นหนังเรื่องนึงดีๆได้เลยอะถ้าทำยาวกว่านี้อีกสักชั่วโมงนึงกลายเป็น2ชั่วโมงเราก็สามารถดูได้อย่างไม่เบื่อเลย แบบก็เลยอยากให้เพื่อนๆไปหามาดูกัน และที่เลือกเรื่องนี้ก็คือว่ามันอยู่ใน Netflix ด้วย เผื่อเพื่อนๆถามว่าหาดูที่ไหน ไปดูใน Netflix เลยจ้า <laughs> แต่พอพูดถึง Netflix เนี่ยนะ เราก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่ เรารู้สึกว่าหนังเลสเบี้ยนมันมีน้อยมากเลย ถ้าเทียบกับที่อเมริกาอยากให้เรารีวิวเรื่องอะไรต่อจากนี้นะคะ ก็คอมเมนต์เข้ามาได้ แล้วก็ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็สามารถกดไลค์เป็นกำลังใจให้เราได้นะคะ ถ้าใครอยากจะแชร์ก็แชร์ได้เนาะ ตอนแรกเราคิดว่าเรื่องแชร์วิดีโอเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบเราเกรงใจเราไม่อยากให้เพื่อนๆแชร์ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีโปรเจกต์อะไรสักอย่าง เราก็รู้สึกว่ายอด subscribe นี่มันก็มีความสำคัญกับช่องเราเหมือนกันนะคะ ก็อยากจะฝากไว้เท่านี้นะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนนะคะ แต่ว่าจะเป็นอะไรก็อยากให้เพื่อนๆติดตามกันต่อไปนะคะ ก็เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อน <laughs> เย็นมากแล้ว วันนี้ก็ต้องลากันไปแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ โอเค บ๊ายบาย <laughs>